ค่ะสิเป็นของ เอกตะวันได้นะคะ แล้วก็พร้อมทั้งแตงโมพารวย ยิ้มพารวย น้องไอซ์พารวยนัชชาพาโชค หรือว่าติดต่อทั้งแม่ครูก็ได้เนาะค่ะ เอาแบบว่าผู้ใดรับสายหรือว่าช่วงระยะหนึ่ง บางเทื่อบางที่โทรมาสิบ่ได้รับสายเนาะค่ะ
เช้านี้ปู่ตาจะให้เน้น
ค่ะ หาได้กันวิทย์งานจังซี่ล่ะ
ๆค่ะ
อืมเนื้อผ้าดีเนื้อผ้าดีเนาะค่ะ ปูเป้าให้เรียบร้อย
ค่ะ
ยังบ่หลายดอกว่ายังอยู่ประมาณ บ่ถึงร้อยเนาะค่ะบ่ถึงร้อยตัว ค่ะอันนี้เบอร์ เอ็กซ์ แอล
สี่ทับหนึ่งทับสองห้าหกห้า
กล่องนี้
สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ก็บ่ล่ะ
ค่ะค่ะหวัดดีค่ะหวัดดี เอฟ ซี สุผู้สุคนค่ะ
ครับผม
เห็นกล่องมันสูงก็เลยเงยนำกล่อง
ครับมื้อเช้านี้แม่ครูก็ได้อวยพรปีใหม่ให้แล้วครับเนาะ
ค่ะแม่ครูอวยพรปีใหม่นะคะมื้อนี้ก็คือวันที่สี่เนาะค่ะ
ครับผม
วันที่สี่มกราเริ่มต้นปีใหม่ให้พ้อแต่สิ่งดีๆเนาะค่ะในชีวิตเนาะค่ะมื้อนี้แม่ครูก็คือเก่าเหมือนเดิมเนาะค่ะ
ครับผม ครับผมอืม
ค่ะก็มาเป็นสะพานบุญหรือว่าเป็นตัวแทนให้องค์ปู่เนาะค่ะที่ ได้รับขันแทนปู่เนาะค่ะเพราะว่า เพิ่นก็ได้ร่วมปัจจุปัจจัยอันนี้ก็คือของแม่ย่นเด้อค่ะเด้อแม่ย่นเพิ่นโทรมาแต่เมื่อวานนี่ล่ะ บัดนี้เพิ่นก็สิร่วมบุญมานำ สามพัน บาทพร้อมกับพวงมาลัยเด้อค่ะแม่ครูจัดการให้เลยเด้อแม่ย่นเด้อค่ะ
สาธุสาธุครับ
กำลังติดตามอยู่เพราะว่าได้เบิ่งปู่ได้ฟังปู่หัวว่าจะน้ำตาแตกแล้วว่า <laughs> ค่ะอีแม่แล้วก็ร่วมบุญมาตลอดเนาะค่ะแม่อยู่ร้อยเอ็ดแต่ว่าเพิ่นก็อยู่กรุงเทพเนาะค่ะ
แตงโม
นี่แหละบางเทื่อบางที่ เฮาอาจสิบ่ทันได้โชคได้ลาภนะคะ
ครับผม
ถึงว่าปีใหม่มาแล้วเนาะค่ะปีเก่าเปลี่ยนไปปีปีใหม่มาเยือนเนาะค่ะ
ครับ
แต่ว่าเฮาก็รอเนาะค่ะรอแม่ครูก็ ให้กำลังแรงใจสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะสำหรับผู้ที่อยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกับแม่ครูเนาะค่ะสิเป็นเงินน้อยเงินหลายบ่ได้ว่าเนาะค่ะบ่ได้เรี่ยไร คือแล้วแต่ใจสายศรัทธาอีพ่ออีแม่เฮาเนาะค่ะสายบุญทั่วโลกเนาะค่ะต่างประเทศหรือว่าต่างจังหวัดหรือบ้านใกล้เรือนเคียงเนาะค่ะคันอยากมาเบิ่งที่หม้องแม่ครูสร้างอยู่ก็มาได้นะคะที่วัดป่าบ้านมืดหรือว่าวัดปู่เททองนะคะเด้อ
ครับ
ค่ะมาเบิ่งได้ค่ะที่ ฝีไม้ลายมือของช่างเสยนะคะที่
ครับ
ได้รับคำสั่งจากองค์ปู่ตาปู่ชีพขาวของเฮาปู่บุญคุ้มนะคะค่ะแม่ครูก็ได้รับคำสั่งต่อปู่อีกแล้วค่ะจังได้ไปบอกช่างเสยสื่อสารให้ได้เนาะค่ะ
ครับผม
มันก็มาเป็นตัวเป็นตอนให้เฮาเห็นจังซี่ล่ะค่ะที่แม่ครูพาเฮ็ดพาสร้างแล้วก็บ่ได้ กินแหนงแคลงใจกับผู้ใดค่ะบ่ได้ตั๋วต้มบ่ได้รีดไถเนาะค่ะอันนี้แล้วแต่ใจใส่ศรัทธาคือ เอฟ ซี เพิ่นอยากร่วมบุญมาแม่ครูก็เว้าเป็นธรรมดาเนาะค่ะคือเป็นสื่อกลางให้แล้วก็เป็นแนวทางสำหรับแนวทางตัวเลขเนาะค่ะก็ เฮาก็พินิจพิจารณาด้วยจิตของเฮานะคะแบบว่าเฮามันบ่มีเฮาก็อย่าฟ้าวไปทุ่มหลายบางเทื่อบางทีดวงเฮาก็บ่ทันมีนะคะผู้เพิ่นดวงดีคือปู่เว้าไปจั่งซี้ก็เป็นตัวเลขตัวเบอร์หมดก็ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้ผู้ละบาทสองบาทไปเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะมื้อวานนี้ก็เข้าหมดมื้อค่ะมื้อวานนี้ก็เทิงดาวโจรติ <laughs> แต่สุดท้ายปิดท้ายรายการปู่ปู่บอกแตงโมแม่นบ่
แม่นค่ะ
ค่ะ
บอก
ว่าปิดท้ายรายการเฮ็ดอิหยังนี่ล่ะ
ให้วันพร้อมสิบเก้า
เออมีหยังแด่
กับเสี่ยเอกกับไปเงินเสี่ยเอกศูนย์เจ็ด
มีเก้าศูนย์ค่ะ ค่ะของของเอกเขาหมดทั้งสามตัวเนาะค่ะ
ค่ะ
ศูนย์ศูนย์เจ็ดมันออกศูนย์เจ็ดศูนย์เนาะค่ะแล้วแต่เฮาสิเข้าถูกรอบแต่ว่าแม่ครูบ่สามารถสิบอกรอบได้นะคะ
ครับผม
ว่ารอบนั้นรอบนี้บางเทื่อบางทีแม้แต่แม่ครูเองก็ยังเข้าผิดรอบคือกันเนาะค่ะ มันเพราะว่ามันหลายคือตัวเลขสิให้ตัวเดียวไปบ่ได้เนาะค่ะผู้ลางคนก็ว่าแม่นจักอิหยังสับสนปนคนเลเทิงเลขรัฐบาลไทยเทิงรายวันอันนี้คือแม่ครูแค่ให้เป็นแนวทางนะคะให้ให้เป็นแนวทางแล้วก็ให้ เอฟ ซี ซุผู้ซุคนพินิจพิจารณาเบิ่งนะคะสำหรับเฮาเล่นบ่เป็นเฮาหยอดบ่เป็นเฮาก็บ่เล่นรับฟังปู่อย่างเดียวนะคะหรือว่าอาจจะเป็นหวยรัฐบาลไทยของเฮาก็ได้นะคะ
ครับ
ในวันที่สิบเจ็ดเด้อค่ะงวดนี้หวยออกวันที่สิบเจ็ดนะคะ
ครับผม
รัฐบาลไทย
โอ้วันที่สิบเจ็ด
ค่ะวันที่สิบเจ็ดวันที่สิบหกเป็นวันครู
โอ้ บักกอกใส่ต้มปลาสิบหาหน่วยก็ออกคักออกแน่ครับ
เออบักกอกพ่อใหญ่ยิ้มมาออกค่ะแต่
ครับ
ลูกชิ้นปลา
<laughs> ครับลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลาได้เบิ่งบ่ค่ะสิบห้าลูก
ครับ
รอบรอบนึกออกได้
ออกกัน
ครับ
ยิ้มสามตัว
ออกสองทุ่มครึ่งนะคะ
อื ม
รอบนึงไม่คู่ออกสามตัวเนี่ย
บ่
ครับ
ประกอบหาหน่วย
ครับก็กลับไปครับ
บักสิบหาหน่วยใส่กุ้ง
เออใส่กุ้ง
กุ้ง
อืม
ก็กุ้งกุ้งกับเก้าครับ
กับเก้า หาหนึ่งเก้า
อืมเจ้ออก
ครับ
ค่ะ
หาหนึ่งเก้าบ่
ค่ะ
ครับ
โอ
มื้อเช้าก็ออกอีกมื้อ้เช้า
เจ้
สิบห้า
ค่ะนี่ล่ะเฮาก็นี่ล่ะที่ปู่เว้าไปหยังปู่คือเว้าดูคือเว้าลามปามไปเลขร้อยตัวเปียกปล่อยไปเป็นร้อย <laughs> ค่ะมันก็เป็นเหตุการณ์แบบนี้เนาะค่ะที่เอฟ
ครับผม
ซี เพิ่นติดตามอยู่นี่เพิ่นก็ได้โชคได้ลาภกับปู่สำหรับเฮาที่หยอดบ่เป็นเล่นบ่เป็นเฮาก็เบิ่งซื่อๆก็ได้นะคะบ่เป็นหยัง
เพราะว่าเขียนตัวเลข
เอฟ ซี ถามอายุเสี่ยจวนก็รอจากเสี่ยจวนเนาะครับเนาะอ่า
ค่ะรอเสียจวนเด้อค่ะเด้อแม่ครูก็จำบ่ได้คือกัน
ครับผม ครับจำบ่ได้
ค่ะก็เป็นพี่ชายแม่ครูนั่นล่ะบ่แม่นน้องเด้อค่ะเป็นพี่ชายของแม่ครูก็รักหาแล้วล่ะค่ะ
ครับ ครับผม
วันที่หกมกราคมก็ห้าสิบเอ็ดเนาะของแม่ครูเนาะเสี่ยจวนก็ต้องหาเลย <laughs> ก็สิเลยจักปีนะคะแม่ครูก็จำบ่ได้เดี๋ยวสิลองถามเสี่ยจวนไว้แต่ว่าเอาเอาจังซี่ดีกว่าให้ฟังจากปากเพิ่นเนาะค่ะ
ครับฟังจากเสี่ยจวนครับผม
ฟังจากปากเพิ่นเพิ่นอายุเท่าใดเกิดพ.ศ.ใดจังซี่นะคะ
ครับ
ค่ะเพราะว่าวันที่หกมกราเด้อค่ะของแม่ครูก็คือครบรอบอายุห้าสิบเอ็ดปีแม่ครูเกิดพ.ศ.
อืม
สิบห้านะคะ
ครับผม
พร้อมทั้ง แม่ครูก็สิมีอัลบั้มชุดใหม่นะคะ ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีพ่ออีแม่สุผู้สุคนนะคะ ค่ะสำหรับคนที่มักเสียงเพลงเสียงลำในชีวิตจิตใจนะคะ
ครับผม
ฟังแล้วได้ผ่อนคลายอารมณ์ชุดแรกของแม่ครูก็คือ วอนปู่ขอหวยนะคะเริ่มแล้วก็มีมิวสิกเพลงนะคะ น้องบิ๊กนะคะ ที่เล่นเป็นตัวพระเอกของเฮานะคะ พร้อมทั้งชุดที่สองนะคะ ที่กำลังสิออกมานี่เร็วๆนี่ค่ะบ่นานเกินรอหลังวันที่หกเนาะค่ะ หลังวันที่หกหลังวันเกิดแม่ครูเนาะค่ะก็สิมีมิวสิกเพลงออกมามีภาพเป็นตัวละครก็มี โตพระโตนางนะคะก็มีพ่อนิสาที่ท่องใจแม่ครูหอมหวนนะคะ
ครับผม
ร้องคู่กันผ้าป่าสัญญาใจเสียงแคนแทนใจนะคะสองผลงานก่อนล่ำออกมาให้อีพ่ออีแม่เฮาฟังซะก่อนถามมันผ่านจังไดแม่ครูก็จังสิบันทึกแผ่นเสียงต่อไปเนาะค่ะ
ครับผม
คันมันจังไดเออฟังแล้วว่าเออมันบ่ม่วนนวลหูก็จังพิจารณากันใหม่เนาะค่ะ อันนี้แม่ครูก็ด้วยว่าพรสวรรค์ของเจ้าของแล้วก็ความฮักความมักความผูกพันกับเสียงเพลงเสียงลำเนาะค่ะ แม่ครูก็อยากให้ เอฟ ซี ได้มาฟังเบิ่งแล้วก็ ให้ติชมเด้อค่ะ ติชมมาได้บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ค่ะ ติเพื่อก่อเนาะค่ะ เพราะว่าบางเทื่อบางทีเฮาก็บ่รู้ตัวเฮาเนาะค่ะ แต่ว่าที่เฮ็ดก็แม่ครูก็ถือว่าสบายใจนะคะ
ครับผม
เออได้พี่นิสาที่ทองจันทร์มาร้องคู่ให้อีพ่ออีแม่เฮาฟัง ปกติก็ส่ำใดส่ำหนึ่งเพิ่นก็มาให้บ่ได้นะคะ
ครับ
ก็ถือว่ากันเองอยู่เพิ่นมากราบปู่เนาะค่ะ
ครับ
พอดีเรามากราบปู่มาขอพรจากองค์ปู่เพิ่นก็มีงานไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ วันหลังวันเกิดแม่ครูเด้อค่ะเด้อสิได้ฟังนั่นล่ะสิได้เบิ่งภาพสวยๆพระเอกนางเอกของเฮานะคะ พระเอกของเฮาก็ โอ้หุ่นบ่เป็นธรรมดาเนาะมาดแม่นพระเอกนะคะ
ครับผม
ก็พบกับนางเอกก็คือน้องหญิงณชาพาโชคนั่นแหละค่ะสาวแหล่ปู่นั่นแหละ <laughs> ค่ะรอติดตามเบิ่งเนาะค่ะว่ามันสิผ่านบ่ผ่าน ก็พินิจพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อ ค่ะสำหรับตัวเลขนะคะสำหรับตัวเลขที่ วันที่สิบเจ็ดนะคะแม่ครูก็บ่ทันไปหยิบไปจับตัวใดเนาะค่ะ ค่ะก็สิได้ถามปู่มื้อนี้ล่ะถามมื้อนี้มันเพิ่งวันที่สี่แม่นบ่
ค่ะแม่นค่ะ
คือเออวันที่สี่ลอตเตอรี่แม่ครูตรวจบ่ทันแล้วมื้อวานแม่ครูไปตรวจยังว่าได้หน้าสามตัวสามใบ แล้วท้ายท้ายนี่ก็ตรวจแล้วเนาะค่ะแต่ว่าสำหรับรางวัล ที่หนึ่งที่สองที่สามรางวัลข้างเคียงนี่ แม่ครูก็บ่ทันได้ตรวจค่ะบ่ทันมีเวลามื้อนี้ก็ สิได้ไปธุระอีกนะคะก็เลย มาอัดคลิปให้ เอฟ ซี ฟัง ให้ว่าได้เบิ่งแต่เช้า เนาะค่ะค่ะบัดนี้แม่ครูก็สินิมนต์ปู่รับขันนะคะเพราะว่ามี เอฟ ซี หลายผู้หลายคนเนาะค่ะเพิ่นร่วมบุญมาค่ะเพิ่นก็ฝากมาทางช่องแตงโมพารวย ยิ้มพารวย หรือว่าของแม่ครูนำแล้วก็เทิงของเอกของวันเนาะค่ะค่ะผู้ละเล็กละน้อยไปสะสมสร้างบุญไปเรื่อยๆนะคะส่วนสิเป็นโตเป็นตอนก็บ่แม่นธรรมดานะคะส่วนสิยืนฮอดจุดนี้อ่าบัดนี้นิมนต์ปู่ค่ะ
วันดีลูกร้านได้นำปัจจุปัจจัยมารวมถังรวมถวายคือเก้ามาขอพรจากองค์ปู่ชื่อพระขาวพร้อมปู่ตาว่ากันอ้าวว่ามาอีกอย่างนะเนาะ อันนี้ของใคร
มาลัย
เออของนางดงว่ากันว่าพ่อกับความมาหลอกมาได้แล้วพอเด้อถวายมาสามพันบาท เออด้วยบุญบารมีผู้ขายจะขึ้นจะขังอีพอได้หน่อยคือตามหน่อยห้อยน้ำค่ะบ่ได้ผู้ขาดก็คือว่ากันอีนางโดนว่านั่นน่ะอืมมือความถูกหลายอีพอเอ้ยเรื่องนี้กันอีพอกำลังมวนไปหนาว่าค่ะ หาแล้วจะลูกป้อนไทยคนนี้ว่าค่ะว่า เออเอาให้อีนางเกิมพร้อมครอบครัวมือโชคมือราบมือโชคมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาเฮ้อๆแล้วก็รวยๆปุ่นอ่ะ ดอกมะลิกับมือจังมางามงามมาเรื่อง
ครับปู่
เป็นตะฮักก็โตเอ๊ะเตะนะยืมนะอืม
ครับปู่
บ่เหี่ยวเนาะอืม
ครับปู่
บ่เหี่ยวแล้วก็บ่หนาบูดพ่อดอกไม้ดอกมะลินั่นน่ะ
ครับปู่
เออเห็นแล้วก็ชื่นใจเรื่อง
ครับ
เออบ่คือดอกไข่เน่าก็คือ ดอกไข่เน่าเดี๋ยวเคยเห็นดอกไข่เน่าบ่เรื่อง เออดอกไข่เน่ากับมือรู้ได้เรื่อง คือดอกไข่เน่าเนาะอืม อันนี้ เอฟคือผ่านทางช่องยืมมาด้วยเออ
ครับปู่
ร่วมบุญร่วมกุศลทางสะสมบุญมาเรื่อยๆก็พอเด้อผู้น่ะคอยแข็งมาหลายผู้หลายคนผู้ละสามร้อยกับมือ ผู้ละหนึ่งร้อยกับมือ ผู้ละแปดร้อยกับมือมันยัง
อุอันนี้
หัวหนัง
สลับกัน
ใช้เงินบ่ถึงสลับกันค่ะปู่
มันเป็นข้าจะเงี้ยละอีนั่งหนักน้อยน่ะนะ
บ่ค่ะบ่แม่นลูก
ผู้ใดใคร
แตงโม
แตงโมจ้ะ
แตงโมนั่นแหละนะว่า
พันหนึ่งพันหนึ่งใส่ปูร้อยเดียวนะ
แตงโมเริ่มอือแล้วนะอืม แตงโมน่ะเออเริ่มเสียขึ้นไปหลายแล้วนะอืม เขาถวายพ่อหนึ่งพันให้พ่อหนึ่งร้อย เก็บพ่อไปถามมาได้ฟัง
ของของจะ ของเจ้าของใช้พันหนึ่งอะปู่
รักรักแตงโมเป็นไรแล้วเนี่ย เขียนคาหรือว่าฉันถือมาลอยนึงนายดำนายแดงนายเขียงนายคิ้วนายมือนายต้น เขียนมาน่ะนะคิ้วคือไม่ลอยหนึ่ง
นายมีนายจน
พ่อก็ต้องสงสัยนะวะ อะไรวะ คนร้อยคนอืมถวายเงินหนึ่งร้อยบาทเหรอเออนางแตงโมพ่อก็จะทักอยู่นะไม่ใช่ไม่ทักนะ โอ้ยไปก็คือเพื่อนเนาะ
แค่อยู่ปู่
นาคน้อยทวงเร็วโพด
นั่งแตงโม
ลูกเบิ่งก่อนอยู่
เออจักเป้าไปขายดอกงัวกล้วยก็บ่ได้เรื่องนั่งแตงโมก็ได้เนาะเออเห็นว่ายืมน่ะเป็นตัวอย่างเห็นว่า
โอ้คิดว่าตาย
อืมเขาเขียนเรียบร้อยเห็นว่าข้าชอบว่ายืมเป็นตัวอย่างแต่ว่าเบิ่งเหมือนกันเด้อ นางสายขมอนหะสูงสองเจ็ดเก้าอ้าวสองเจ็ดเก้าก็เลยคือเขียนสองเก้าก็เลยเรื่อง
เขียนสองเก้าเจ็ดติปู่
เออน่ะสองเจ็ดเก้าเลยเขาถวายแต่ว่าไม่เขียนสองเก้าเจ็ดว่าสั่งอืมเนาะสองเก้าเจ็ดกับสองเก้าเจ็ดมันคือว่าอืม
ครับปู่ ครับปู่
อ่านถืออ่านถือก็อยู่ในบัญชีนี่นะอืมหาคลิปไปน้ำมือเด้อ
ครับ
มือหาคลิปมือเจ็ดเก้าอืมมือเก้าสูงมือว่าอืมผู้ถวายเงินน่ะอืม เก้าทุกกับมือเลย
เก้าศูนย์ก็มีติปู่
เพราะได้กัดจอกงอกงอยก็แต่ว่าจะถวายเก้าทุกมือปัญหาว่าว่ากันอืมโอ้พอบ่มีปัญหากับพระเราแต่ว่าลูกหลานยังมีปัญหากับพ่อแค่นั้นพ่อ
<laughs>
ขั้นมือปัญหากับพ่อนะพ่อคือบอกให้นะอืมนี่อาวุธพ่อนะเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเอ็กซเรย์ปอดเลยข้างแน่เนาะ
ครับปู่
เจอคุณหมอตรวจตุ๊ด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 
<laughs>
ตรวจหนึ่งวัดหัวใจด่วนอีพ่อเออวัดหัวใจให้หน่อยหัวใจเต้นผิดจังหวะเต้นผิดจังหวะเยอะคุณหมอเอาคล้องคอไว้ก่อนอืมเวลาตรวจมันค่อยง่ายดีอืมเนาะอืม
ครับปู่
พระคืออะไรคือ
<laughs>
คุณหมอจะตรวจแล้วนะอืมเดี๋ยวตรวจเอ็กซเรย์ลูกหลานนางรำดวนอืมนางรำดวนกันระยาหัวใจไม่ผิดปกติอืมอันนี้นางรำวนหัวใจผิดจังหวะนิดหน่อยอืมเพราะว่าเงินมันมีน้อยอืมนางกีรัตนางบงหมากเห็บคือว่าใจคือมันจะคือว่า
ครับ เถื่อคือปู่วง
เมื่อหันบงหมากเห็บ
วงหมากเก็บแล้วปู่
ตูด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 เออแปดร้อยพันอันนี้
<laughs>
นางนายนาจึงดาทองตู้ตู้เออท้องร้อยพันนางก็นางถูกโลกโอ้ผิดพวกจะถืออือแล้วหาคลิปเนี่ยอืม
อ่าที่ผิดปกติติปู่
เออมันเป็นคือคืนคือคือโล่งคือคืนคือคือโล่งว่ากันมาว่ากันค่ะ
ร้อยเดียวติ
นางมวยว่าค่ะโมกขรัตอืมตู้เออร้อยนึงกล่าวถุงมันละอาตู้เฉลียวพ่ออืมนางสายสมองหาถุท้อเก้าเกิดตู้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 ผ่านเออท้องเขาเกิดผ่านก็คือว่า
เออ ครับปู่
ช่างเป็ดอืมตู้มาแต่หน้าคือตู้เออหาร้อยผ่านอันนี้นายสายันถือพรมตู้ตู้เออผ่านอันนี้ก็ผ่านนางบรมุถือคุณสองพันบาทตู้ ดูโอ้ผ่านดูเรื่องป่าคือเขาผ่านบนผ่านร่างก็เนี่ยคือเก้าก็ได้เก้าเกิดก็ได้ตัวหนึ่งเออหัวใจถือว่าปกตินะยืมนะเนี่ยอืมอ่า
ครับปู ครับปู
ขอให้ลูกรักมือขบมือราบมือขบมือมันอายุวันนะสุขะพลังหึงหึงแล้วก็รวยๆไปมาเขาใครอื่นเดี๋ยวเจอ
หน่อยถ่วงด้วย
อีหยังอื่นนางสาวราวันวิเชียรสารพร้อมครอบครัวผ่านทางช่องน้องไอ้พารวยแล้วพ่อจะตรวจอีกคืออุลตราซาวด์ก่อนนะ เออถามว่านางราวันหัวใจผิดปกติไม่ผิดปกติคือว่า อืมความดันต่ำสักหน่อยแล้วลูกเด้อแต่เขาความดันคือต่ำเราก็คือ
ครับปู่
นางสาวราวันความดันอยู่ที่เจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้า
ต่ำอยู่แล้วลูกเด้อเจ็ดเก้าเด้อไปคือหมอไงมาเด้อ
ความดันต่ำมันบ่ปู
หมอหนึ่งว่าคอยว่างบางไหนมันตรวจคนอ่างเนาะอ่าทำไปได้ตุ๊ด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 ต่างๆมาเขาใครอีก
นายประกอบค่ะปู่
นายประกอบนางมาริวันพร้อมครอบครัวตู้ตู้ตู้หนึ่งร้อยบาทแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งคือกูแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งโอ้ยมันก็เหมือนกันหัวใจกันยังจะมาเต่งกันเต่งแบ่งครึ่งมาบอกคือ
ครับปู่
นายประกอบกับนางมาริวันถวายหนึ่งร้อยบาทแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งมามันดังก็คือมาหัวใจมันดังคือปกติ
ครับปู
เครื่องตาเครื่องนึง
เนาะ เอออ่ะโขกโขกมันมันดำด้วยแล้วลูกเด้อบุญแบ่งครึ่งบุญแบ่งครึ่งอ่ะผ่านมามาตรวจอีก
อารุณโลดค่ะปู่
เออเอาเรื่องเริ่มนายถึงนายทั้งห้องโอ้ตรวจก่อนตรวจก่อนโอ้อันนี้ผิดปกติใหญ่เลยอืมหัวใจเต้นผิดจังหวะมาขักมาเนี่ยคือ
จ้ะ
ครับปู
นายทั้งทองต้องไปตรวจคลื่นหัวใจด่วนนะอืมเพราะเดี๋ยวนี้รู้รู้จักหัวใจเป็นแมงแล้วอืม
มันจะเป็นแม่
หัวใจมึงแม่งจ่อมาลืม
ครับ
แสดงว่าไม่ถึงไม่หมอดพร้อมเลย
แม่กัดกิน
ไม่ทั้งแม่งไม่ทั้งหมอดเจาะหัวใจปาดคือท้อต้องไปหาหมอไงด่วนแล้วอีนั่งหนักเนาะ
ค่ะปู่
แม่งอด
รักษาว่าท่านได้ผ่าตัดดื้อปาดคือท้อได้ผ่าตัดใหญ่นะลืมเนี่ยอืม
ครับปู
ไม่ได้ไม่ได้อืมหัวใจเต้นผิดจังหวะความดันขึ้นสูงเลย
ครับ
ดันสูงสูงเลย
ความดันทุรังติปู่
เออดันไม่ฟังใครเนาะเอาแต่ใจตัวเองนะเนี่ยคุณหมอตรวจให้แล้วนะเนี่ยอืมเอาอย่างนี้เออความดันร้อยเก้าสิบป้า ดลืม
ความดันร้อยเก้าสิบติปู
มันคือสูงคักสูงไงค่ะลืมร้อยเก้าคือผมได้ลืม
ครับ
ทั้งเราบ้านนี้รีบไปตรวจเด้อจะทำอะไรเด้อรีบไปเด้อรีบไปเด้อ
ครับปู
หรือว่าอยู่ในผ่าตัดหัวใจคุณนึง
ครับ
อาจจะหัวใจรั่วแบบว่ารู้ตัวนี่
ไม่เลย
หัวใจเหี้ยหัวใจห้วย
ค่ะ
ไปจะแข็งเนาะอึ้งนั่งหนักหน่อยเนาะ
ค่ะปู่
เอออ้าวขอให้นายขันทองมือโชคมือราบมือโชคมือมันอายุวันนะสุขภาระหึ่งหึ่งแล้วก็ดูว่าไม่ได้หนังติดมากอีก นี่เราหัวใจแม่มันเปิดก็คือติดเขาเรื่องตัว เอ้พิษปกติอื่นได้ยืมมันมันพอต่างเบาหรือ
ครับปู
ติดมากมันแนวตรวจมันพูดอึ้งนั่งหนักหน่อยเช็คให้เรียบร้อยหรือว้ายมาขังมันไง ติดออกมาจนได้อ่ะเขาใคร ตรวจเอ็กซเรย์อีกแล้ว
แตงโมกันค่ะปู่
โอ้ยนั่งทำมู
ค่ะปู่
แล้วก็ตรวจอ่ะ หัวใจฟันปวนเลย
ค่ะปู่
นางละอองดาวคือถึงงานพร้อมครอบครัวโอ้ โอ้ โอ้ยว่ากันเอามาคือดังโอ้ยจังไข่หัวใจจังไข่มาเปิดจังไข่เรื่อง
ครับปู
หัวใจดังโอ้
หัวใจทรมาน
โอ้เจ็บปวดโอ้ โอ้ยบ่ดังมาคือบาดคือเมืองเขาเนาะคือดัง
หัวใจทรมาน
หัวใจทรมานกับมือคือว่าหัวใจข้างโอดข้างโอ้ยหมายเรื่องเคยเห็นบ่เรื่อง
ครับ
โอ้โอ้หัวใจปวดพ่อนี่แหละคนแรกในโลกอืม อื้อหลังว่ะ เออเพชรปกติลูกหลานพอเปิดอะไรอย่างนี้อืม โอ้ถือว่า
นอนอยู่กับข้าง
ถือว่าได้คือโรงพยาบาลพิเศษ โรงพยาบาลพิเศษน่ะเออคือโรงพยาบาลอื่นเขาบ่รับเรียบเรื่องอื่น
ครับ
มือโรงพยาบาลผู้ตานี่แหละอืมเฮ็ดพิเศษค่ะเนาะเฮ็ดโรงพยาบาลผู้ตาค่ะเนาะอืม
จ้าปู
เออลูกหลานมันปวงหลายคืออืมผู้ละคนกับหัวใจดังโอ้ยว่าข้างว่าอืมอ้าวถ้าอยากให้หัวใจเข้าดังโอ้ยก็ไปซื้อซะเด้อชิปเกตมึง
สิบเจ็ดติปู
ไง เออไปซื้อซะเด้อนั่งแตงโมมาถึงพ่อเลยโอ้ แล้วมือพอตรวจมาค่ะเฮ้ยแล้วก็เลยว่าอีนางแตงโมของใคร
จ้าปู่
อ่อนอนงค่ะปู่
ของอีนางอ่อนอนงอืม เอามาเปิดจังไหนเจ้าเนี่ย เออหัวใจลูกหลานมันบ่ปกติอื่นเลย ของอีนางโฉมมาก่อน กันถือรอดบ่รอดว่าค่ะ โอ้ยว่าค่ะโอ้ยเริ่ม หายใจหน่อยหายใจง่ายเลย
ครับ
อีนางโฉมมาก่อนก็โอ้จะถือรอดบ่รอดพอว่าค่ะ เออเอาช่วยหายใจด้วยขอว่าค่ะเอาเดี๋ยว เดี๋ยวพอถึงทางหมอไปเขตไปหายแล้วลูกเด้อเออช่วยหายใจเนาะพอมือร่มหายใจถูกต่ออีนางโฉมมังอ้อนอ่ะ ขอให้อีนางโฉมมังอ้อนมือโคกมือราบมือโคกมือมันอายุวันนะถูกค่ะพอละหึงหึงแล้วก็รู้ด้วยของใครมา
ของ